A few moments later. A few inches later. 2 hours later. One eternity later.
ว้าวสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะคะในช่องนี้นะคะ วันนี้เรามาเล่น
สวัสดี
Brookhaven กับน้องนะครับ อันนี้เป็นท่าเปิดคลิปอะไรมันนะไม่รู้ เป็นไงครับชุดใหม่เราตึงไหมเอ้ยอันนี้เป็นตัวปัจจุบันนะ
ส่วนนี้คือของผม
นี่ไม่เชื่อก็ดูตรงนี้ เป็นตัวของเราจริงๆ มาอวดชุดใหม่ด้วย สิ่งที่เราจะเปลี่ยนแค่ผมก็คือผมนั่นแหละ
เฮ้ย
เปลี่ยนแค่ผม
พูดให้มันได้ยินในช่องด้วยดิ
เปลี่ยนแค่ผมนั่นแหละ เราจะเปลี่ยนผมทรงไหนดีนะ อยากได้แบบ taste ดี taste ดี
วันนี้ไม่ใส่เลย
ทรงนี้ละกัน เอ๊ะไม่เอาอ่ะ มันดูไม่ค่อย taste ดี ทรงนี้ละกัน taste ดีจัดอะบอกตรงสวัสดีจ้ะน้อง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 มาแล้วชุดผมตึงไหมครับ โอ้โห น้องก็ตึงเกิน
สวัสดี
ผมอะเป็นยูทูบเบอร์ คุณอะเป็นอะไรตำรวจขาวโอ้ยไม่นะ อย่ามาจับผมไอ้ไอ้กรีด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 โอ้ย
ใครบอกว่าจะไปจับมือ
มึงนั่นแหละวิ่งหนีตำรวจครับพี่น้อง
แล้วไข่แม่งมันมาเนี่ย
วิ่งหนีตำรวจครับพี่น้อง พี่น้องวิ่งหนีตำรวจนะครับพี่น้อง
ตำรวจ ไข่
ขอแต่งตัวแป๊บหนึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนั่ง
ไม่ได้มา แค่ลบไอ
อยากได้กระเป๋าสักอันนะคะเราจะใส่เป็นอะไรใส่นี้
ติม แค่ลบไป
เทดีเทดีเขาชอบใส่นี่กันยีด
ได้เวลา เล่นบุ๊กเว่นไลม์กูต้องเปิดไลน์ไอติมไม่ก็ร้านคัพเค้กโว้ย ใช่
ไปทำอะไรดี อันดับแรกเราเปลี่ยนท่าเดินลืมเปลี่ยน เรามันเท่ดีเกินไป
มันมีคนจะยิงธนูใส่โออ่ะ
ช่างแม่ง ไม่ตายจริงหรอก
อยู่ไหนวะ หานานแล้วเนอะเฮ้ย รถไอติม รถไอติมไปไหนวะนี่
ถ้างั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ไปหาบ้านก่อนแล้วกัน
ขึ้นรถดิ
มาแล้ว บ้านหลังที่15เป็นของพี่ เย้
ตาม
ได้บ้านแล้ว
ไปด้วยรถไอติม
เรื่องของมึงเฮ้ย บ้านยังสวยอะสวยเกิน
ไอติมจ้าไอติม
ทำไมมันไม่ทำข้างล่างด้วยวะ
ไอติม
มันจะเอาเป็นบ้านยกเออ เฮ้ย ประตูมันเตะ โอ้ my god น่ากลัวมาก บ้านนี้มีอะไรดี
เอาบ้านหลังที่24แล้วกัน
เป็นสตรีมเมอร์ด้วยแฮะ เท่ดีอ่ะ อุ้ย โล่ทอง
บ้าน
โล่ทองไปครับ เป็นไงครับ ผมมีโล่ทอง ว้าว โล่ทอง
นี่
เย้
เย้
ออกก่อน
ได้บ้านแล้ว
นี่เราจะมาสัมภาษณ์ข่าวกันนะครับทุกคน
มาบ้านหลังที่24ได้นะเว้ย
โอเค เรามาสัมภาษณ์ข่าวกันเปลี่ยนหน้ายังไงเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนแล้ว แมว แมว อ่ะอันนี้แล้วกัน สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ข่าวนะครับวันนี้ไออีกช่องหนึ่งนะครับที่ชื่อช่องอะไรนะ
สายฟรีไม่เติมเกม
สายฟรีไม่เติมเกมนะครับเขาอะเป็นตำรวจขาวใช่ไหมที่ให้ดูเมื่อกี้เขาอะขี่รถชนคนเว้ยหุยน่ากลัวใช่ไหมน่ากลัวนั่นแหละจบข่าวครับจบข่าว ไปดีกว่าไปหาตำรวจขาวหน้างูเถอะ
ตำรวจขาวจะเปิดร้านไอติมเว้ย
ใครถามไม่ได้ถามเว้ย
แถม
เอ๊ะ
ไอเรื่องนั้นที่ชนคนน่ะนี่เป็นเรื่องจริง
อี
แล้วพูดไว้ก่อนเลยนะก่อนจะเป็นตำรวจขาวเคยเป็นตำรวจระดับนายตำรวจระดับตับเป็นมาก่อน
อยู่บ้านหลังที่เท่าไหร่
เกือบเอ็มคือแบบ
อยู่บ้านหลังที่เท่าไหร่
24เปิดร้านไอติมอยู่เนี่ย
สูงสุด55นะครับ ก็ใส่แม่ง505ล้าน ล้านเลยนะครับ
ถ้ามึงมาปล้นบ้านอย่าได้หวัง กูมีความเป็นระดับตับเป็ดสูงมาก
ว้าวบ้านสีอะไร อันนี้บ้านหลังที่
เนี่ย 24เนี่ย
อยู่สักไกลเลย
บ้านนี่24เนี่ย
ว่าขี่รถยากว่ะไม่ได้เล่นในคอม
บนมาก
เงี้ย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  วิ เจ็บได้ไงวะ อุ้ยเจอป้ายไปเขียนป้ายดีกว่า
ไปว่า
ป้ายว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
ไอเขียน ไปเขียนบ้าน
อะไรวะ A
ไปเขียนป้าย
A N D R I
ร้าน
A อะไรวะเนี่ย
ไปเขียนป้ายร้านไอติมให้หน่อยดิ
ไม่
ไปเขียนให้หน่อยดิ
เดี๋ยวจะเขียนเป็นชื่อช่องแล้วกันนะ
เฮ้ย
L
จะเปิดร้านไอติมตอนนี้ เฮ้ยเปิดร้านไอติมโว้ย จะเขียนชื่อช่อง
โซนไม่รู้เขียนแค่นี้ก็พอ เย้ วิ
เดี๋ยว คนนั้นเรามาเล่นซ่อนแอบกัน
ซ่อนแอบได้
เราหาคนนั้นให้เจอในบ้านของคนนั้นเอง
บ้านหลังที่24ใช่ไหมได้ครับปู นี่ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ นั่นชื่อช่องเราอุ้ย เกินปุยมุย เอาเป็นว่านี้
บอกเลย ใครไม่สังเกตจริงคือมองไม่เห็น
อันนี้คือชื่ออันนี้
อย่าขยับ
ชื่อไอ ชื่ออะไรวะชื่อ roblox ไปติดตามกันได้นะคะ
แล้วนี่ใครอยาก add เพื่อนกับผม add ได้นะ บอกเลยไม่หยิ่งเพราะช่องไม่ดัง
มันมีคนก๊อป อยู่ไหนวะบ้านหลังที่24จะได้เล่นซ่อนหากันเมื่อไหร่
พูดไว้ก่อนว่าตอนเนี้ยยังแอบไม่เสร็จเลย
โอ้กาก กาไก่ขี่มอไซค์ยากกว่าขี่ม้าดีกว่า ขี่ง่ายที่สุดคือม้าเว้ย เย่ได้ม้าแล้ว
แล้วคนนั้นก็เลือกตัวละครที่ผอมมากที่สุด
เอาม้าดำแล้วกันหมาดำ นี่เอ้ยเข้าเฮ้ยเข้ากับสีตัวเราเลย ไปบ้านหลังที่ 24 กัน
แล้วคนนั้นก็เลือก ตัวละครที่ผอมมากที่สุด
ถ้าเกิดเรา
และในตอนเนี้ยคนนั้นทำให้ตัวเอง แบบไม่มีใครมองเห็นจริงๆขนาดตัวเองยังมองไม่เห็นเลย
ชื่อมาชื่อว่า
แล้วคนนั้นก็ลบชื่อเรียบร้อยแล้วเพื่อความเนียน
ชื่อมาชื่อช่อง
แล้วบอกได้เลยว่า ตอนเนี้ยเนียนไม่มีใครสู้หรอก
เ
โอเค หาเร็วๆดี
ก็คือถ้าเกิดเราหาคนนั้นไม่ได้เราจะไม่ได้จบคลิปนะครับ นอกจากว่าเวลาจะเสียเกินไป แอบอยู่ในบ้านตัวเองใช่ไหม
ใช่
โอ้โหตัวอย่างกากเทียบกับเรา เป็นบ้านร้านขายขนมซะด้วย
บอกเลยมันคือห้องลับ มีห้องลับอยู่
มีห้องลับเหรอ อยู่ตรงไหนบอกมา
อยู่ตรงตู้เซฟ
ตู้เซฟ
เรารู้ไหมล่ะว่าตู้เซฟ ที่นี่อยู่ไหน
ไม่รู้ไม่เคยใช้บ้านนี้ ที่ไหนวะ
ตู้เซฟมันก็อยู่ที่ห้องลับนั่นแหละ
ห้องลับ
ใบให้ว่ามันอยู่บนรูปภาพสีขาวไม่ใช่รูปภาพสีขาวในห้องนอน แต่ห้องนั่งเล่น
โกมโกกู นี่ใช่ไหมนี่ใช่ปะใช่ปะ
ใช่
ก็ต้องขึ้นไปนั่นไงว่าแล้วเอ้ยเอ้ย นี่มันมืดอ่ะ
แล้วที่นี่คือที่ที่คนแดง บอกเลย
อยู่ในนี้หรือเปล่านะ ไม่
เออคนนั้นเห็นเลโอแล้ว กำลังนั่งเก้าอี้อยู่นั่งทำไมอ่ะ
ขอ ฮะ เอ็งกำลังนั่งเก้าอี้อยู่เหรอ
เปล่าเลโออ่ะกำลังนั่งเก้าอี้นั่งทำไม
อย่าบอกนะมึงอยู่ในตู้เซฟ
เฮ้ยลองเปิดตู้เซฟดูดิ
แป๊บหนึ่งนะ
ใช้ระเบิดเปิด
เอาระเบิดก่อน ระเบิดอยู่ไหนจ้าระเบิดอยู่ไหนจ้า ได้ละ ลูกผู้ชายต้องหันหลังให้ระเบิดครับ
มาดู
อือหือมีแต่เงินขอแล้วกัน เอ้ยอยู่ไหนวะ
ระเบิดใหม่ ระเบิดใหม่อีกรอบ
ทำไมเองอยู่ในนั้นเหรอนั่น
เราอยู่ มันไม่ได้อยู่ในนั้นหรอก แค่เราเอาระเบิดเล่นไปงั้นแหละ
เอาดีๆอยู่ไหนเนี่ยมัน
เมื่อกี้เราโอเดินผ่านไปแล้วด้วย
ในนี้
ใช่
โป่ง
แต่เลโอยังไม่รู้ว่าอยู่ส่วนไหน
เนี่ยกูเห็นแล้วเนี่ยอยู่ส่วนกล่อง
แล้วกล่องไหนล่ะ
ด้านล่าง
อ่ะทำของให้ลูก ขอกด
โอเคเราเจอคนนั้นแล้วคราวนี้เราก็จบคลิปได้โอเคบ๊ายบายนะครับฟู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 
A few moments later. A few inches later. 2 hours later. One eternity later.